มันแบบ
ค่ะจริงๆแล้วคือแบบนิสัยเป็นคนแบบเป็นเป็นผู้หญิงไม่ค่อยอ่อนหวานเป็นผู้หญิงที่ดูแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆก็คือก็คือรักแหละแต่ว่าแบบไม่ค่อยโชว์ detail เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยว
เออ
เออ
นี้ก็ฝึกอยู่นะฉันก็หวานขึ้นนะ
อ่า
ใช่แต่เจ๊แต่เจ๊เขาฝึกจริงๆนะ
<laughs> รีบพูดเลยเหรอ
หรอทำไมเพราะว่าเขานี่เขา request เราไหมหรือเขาขอไหมว่าอยากให้หวานขึ้นแสดงความรักกับเขาอะไร
ไม่ค่ะไม่ได้ request ค่ะคือด้วยความที่ว่าเราเห็นเขาน่ารักสม่ำเสมอมานานก็แบบมันก็หลายปีจริงๆอะค่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเราแค่รู้สึกอัตโนมัติว่าเราอยากจะทำอะไรที่
อืม
คือรักแหละแต่ก็คืออยากให้เขาได้รับรู้
อืม
ขึ้นได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นด้วยอะค่ะก็คือก็แค่อยากทำให้
วันนี้มองชีวิตคู่เราไปถึงจุดไหนแล้วคะ
คำถามจริงจังมากเลย
จริงจังเลย
นี่รายการพี่ชอหรือเปล่า
เออ
วาเลนไทน์วาเลนไทน์ใช่ใช่
Club Friday เลยไง
ก็จริงๆเรายิบมองว่านิกเป็น partner ของของแบบชีวิตที่ดีค่ะ แล้วก็มองเขาเหมือนเป็นคนใน family เราคนหนึ่ง
อืมอยากจริงๆคิดเรื่องมีลูกหรืออยากจะวางแผนอะไรอนาคตหรือยังไงคะ
เออ ปีนี้ก็คือมีวางแผนไว้แล้วค่ะว่าจะมีงานค่ะประมาณปลายปีค่ะแล้วก็มีงานแต่งงานปลายปี
อ่า มีอะไรนะคะ อ๋อมีงานแต่งอ่า
ไม่ใช่มีลูกพี่
ใช่แต่ว่า
ตกใจนึกว่ามีงานมีงานคู่กันเหรอหรืออะไรเออ
แต่ว่ายังไม่ได้มีลูก มีลูกยังมีลูกยังยังค่ะ
ยังยัง
ได้เลิกยังค่ะ
คือแต่งไปก่อนเป็นพิธียังไงคะวางไว้เป็นริมทะเลหรือ
เล็กมากๆมินิมอลสไตล์
เออ
ได้เลิก
เป็นเพื่อนๆมาอย่างเงี้ยเนาะ
เป็นแบบเพื่อนสนิทจริงๆแล้วก็ครอบครัว
อ่า
เป็นพิธีแบบแบบคริสอะไรอย่างเงี้ย
แบบใช่ค่ะคือที่บ้านก็คือไม่ได้เน้นแบบพิธีรีตองอะไร ก็เป็นแบบ
อ่า
อันนี้เรา
อบอุ่นง่ายๆครอบครัวกันเอง
วันไหนครับยิป
อ่า
เออได้เลิกหรือยังลูกได้ได้เลิกหรือยัง
ค่ะ เออดูไว้เป็นเดือนกันยาค่ะ
อ่า
อืมแต่วันยังไม่ได้เคาะหรือว่าเคาะแล้ว
จริงๆก็มีคอร์สแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวรอเซอร์ไพรส์เหรอ
เอาไว้ใกล้ๆก็เดี๋ยวคงเจอกันอีกทีอยู่แล้วเนาะ
อืม
เออแต่รูปในไอจีก็คือเป็นพรีเวดดิ้งใช่ไหม
อืม
จริงๆคือเป็นปกติ
เอาไม่ใช่เอาเหรอ
เธอเธอเธออยากพูดอะไร
แต่มันเหมือนมันเหมือน
อะไรอะไร
มันเหมือนไปส่ง
เธออยากพูดอะไร
ถ้ารูปนั้นพรีเวดดิ้งอ่ะมันพรีเวดดิ้งกันมาตั้งแต่วันแรก คือแบบ
นี่ไงทุกๆวันคือพรีเวดดิ้งของ
เออ
ไม่เขามีแต่ทุกวันคือวันวาเลนไทน์เธอทุกวันคือพรีเวด
เขาเออ
พรีเวดดิ้งเดย์
ดิ้ง
เออ
เขาถ่ายกันเองใช้
เออ
ไอโฟน
ไอ้ผม
ใช่อ่ะ
เออขยันคอนเทนต์เนาะ
เฮ้ยมันสวยมาก
แต่คนเข้าไป
อืมคิดอะไร
คนเข้าไปแบบเหมือนแบบยินดีล่วงหน้าไปแล้วอ่ะ
เออ
เราก็งงยินดี
เออ
เอ
อะไร
อ
ไปกินข้าวปกติ
ไม่เรา เวลาเราอ่านเราอ่านคอมเมนต์
เออ
ก็มันไม่ ไม่เคยคิดแต่ก็ไม่คิดจะเคลียร์นะคะ
เออเออเออ
ใช่เราเราก็แค่ทำอะไรที่มันเป็นไปตามธรรมชาติของเราสองคนมันเป็น
เออ
อื
อะไรนะคะ
ม